เมนูนี้กินผักได้โคตรจะเยอะ นี่ก็คือสุกี้ธรรมดานั่นเองไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ วันนี้เราใช้น้ำจิ้มสุกี้โลโซเดียมของใส่ใจลดโซเดียม 35% เลยทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ให้กระทะร้อนใส่กระเทียมลงไปผัดเลย พอดีลืมกดถ่ายจริงๆ ผัดเสร็จอ้าวฉันลืมกดถ่าย พอกระเทียมเจียวหอมเราก็ใส่หมูลงไปผัดเลย หมูแล้วผัดแล้วโคตรหอมทุกคน แล้วก็จะใส่ปลาหมึก ใครจะใส่เนื้ออะไรก็ใส่ได้เลยนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ผักไปเลย ตอนแรกอะใส่ล้นกระทะแบบที่เห็นทุกคน ไปไปมาๆเหี่ยวหด จนเราต้องเติมเพิ่มอะ คือผักเขาหดจนหาไม่เจอเลยพูดจริงๆ แล้วจากนั้นเราก็ใส่เส้นแก้วหรือใส่วุ้นเส้นไปก็ได้นะ แล้วแต่จะชอบนะจ๊ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ไปเลย ใส่ไข่แล้วก็ยีๆนิดนึงอย่าเพิ่งไปคลุกนะ เพราะว่า เราอยากให้มันเป็นก้อนๆ จากนั้นก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปเลยจ้ะ อันนี้เนื่องจากว่าเราผัดเยอะเราก็ใส่หมดขวดเลยทุกคน คือกินทั้งบ้านนะไม่ได้กินคนเดียว น้ำจิ้มสุกี้เขาก็อร่อยนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มใดๆแล้วจ้า ลองไปทำกันดู